สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะบัตร500
ค่ะบัตร1,000 เลยค่ะ
ชัดเจนค่ะบัตร 500โอ้บัตร1,000ชัดเจนจำได้ว่าเคยซื้อสองที่นั่งแล้วนั่งคนเดียวด้วยนะคะเพราะว่าเราคือคนรวยอย่าบอกใครวันนี้เรามาพบกันใน
อย่าบอกใครค่ะ
ช่วงของการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว
อ่า
ก็กินเวลามาหลายเดือนแล้วนะเรา work from home กันมากี่เดือนแล้วน้องมิน
ใช่ ถ้าตัวน้องก็น่าจะ2 เดือนเต็มแล้ว
เออประมาณ2 เดือนก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้นานาหยิบตังแบบพบปะ หน้าตาตัวจริงกันในภายในใกล้ๆเนี้ยเนาะ จะได้ทุกคนจะได้หายคิดถึงในลีลาของการวางกล้องที่พื้นเป็นต้นนะอันนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เลยพบกันแบบออนไลน์ไปก่อนโอ้ใครส่งเมลมาเอาไม่เป็นไรดูไปด้วยก็วันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดเข้าเรื่องเลยค่ะคุณผุษดีวันนี้มาพูดเรื่องอะไรกันดีคะ
ภาษีปี2563
การยื่นภาษีปี2563บอกเลยว่ายื่นแล้วเพราะว่าร้อนเงินมากแม่
ส่วนน้องยังไม่ยื่นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมน้องถึงยังไม่ยื่นและทำไมถึงคุณพี่ถึงยื่นแล้ว
เออ เอออ่ะต้องเล่าก่อนว่าคุณพี่เนี่ยเป็นคนที่ ถูกหักภาษีณที่จ่ายเวลาได้รับเงินเดือนทุกเดือนไปโดยอัตโนมัติ ก็คือหักไปเลย
ก็คือ กรอกค่าลดหย่อนเนี่ยไม่ได้เยอะ ทางบริษัทก็เลยหักนะที่จ่ายไปค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่ก็เรียกได้ว่าได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแหละ หมายถึงเงินเดือนนะแต่สุดท้ายก็เลยแบบเวลาที่ถึงขั้นตอนการยื่นเนี่ยก็เลยทำได้รวดเร็วมากขึ้นเพราะว่าโอเคเราก็รู้ว่าเราแบบมีใบนู่นใบนี้นิดหน่อยก็กดเข้าระบบไปเลยอัปโหลดเอกสารตุ้มเสร็จเรียบร้อย happy
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณพี่รีบยื่นเร็วเพราะอยากได้เงินภาษีคืน
อืม ถูกต้องถ้าอย่างคุณน้องทำไมยังไม่รีบคะคุณน้อง
เพราะว่าคุณน้องกรอกเต็มเหนียวเลยค่ะแล้วน้องก็ให้หักนะที่จ่ายน้อยๆแล้วน้องก็ค่อยจ่ายเพิ่มน้องก็เลยยังไม่ยื่น
ก็คือมันไม่ต้องรีบอะเนอะเขา limit เขา
ใช่
ขยายเวลาเท่าไหร่ก็เราก็ไปสุดทาง เออ
ใช่แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมถ้าลืมนี่คือ
อย่าลืม
ความซวยจะมาเยือน
เออเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ จริตของแต่ละคนว่าจะโดนหักก่อนแบบพี่หรือว่าจะมาจ่ายเพิ่มทีหลังแบบหนูนะคะ
แต่ถ้าเราจะไปยื่นภาษีเนี่ยเราก็ต้องเตรียมหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป
ใช่
็ นประกันชีวิตประกันสุขภาพใครซื้อ SSF SSFX RMF ดอกเบี้ยบ้านอะไรต่างๆนานาสลิปเงินเดือน
อ่า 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 เยอะแยะไปหมด
อ้าวแม่เข้ามาว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมีคุณแม่ด้วยแหละ อ่ะต่อทีนี้มันก็เอกสารเหล่านี้ตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าเอ๊ะเราหาได้เองไหมแบบเรานั่งจดแต่ละเดือนเราก็แบบเอ้ยรีบยื่นจะรีบยื่นเลยพอครบ12เดือนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะ
ทำไมวันนี้เด็ก
บริษัทประกันก็ดีหรือตัวธนาคารสถาบันการเงินก็ดีเนี่ยจะมีการส่งใบสรุป ที่เราได้จ่าย ค่าผ่อนบ้านได้จ่ายเบี้ยประกันต่างๆสรุปมาเลยทีเดียวก็คือรอเอกสารอันเนี้ยมาทีเดียวเลย
เราทำไมดำปี
ฉันว่าชวนแม่เข้ารายการดีกว่าฉันชอบ
เสียงใช่ไหมเพราะว่าจะมีเสียงจ๊อกแจ๊กอยู่นะ
อ่ะต่อทีนี้ ใช่ ไม่เป็นไรหรอกแม่มันเป็นเรื่องปกติอันนี้ฉันอยู่ข้างแม่อ่ะ ก็คือยังไงก็คืออย่างน้องมินต้องรอเอกสารอะไรบ้างคะ
อ๋อเขาตอนนี้เขาเอกสารน้องครบแล้วแต่น้องยังไม่ยื่น
<laughs> ก็ด้วยเหตุผลเดิม
ใช่ อ๋อแต่บอกว่าเผื่อบางคนแบบอาจจะไม่ได้รับอีเมลหรือแบบอีเมลอยู่ใน junk mail หรือว่าได้ตัวเอกสารแต่เปลี่ยนที่อยู่ไม่ได้แจ้งหรือว่าเอกสารมาแล้วแต่ไม่ได้เก็บไว้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีให้เข้าไปดาวน์โหลดได้แบบพวกแบบหนังสือรับรองการจ่ายเบี้ยประกันอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปตามแต่ละช่องทางของบริษัทหรือว่าแบบพวกซื้อกองทุนอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปโหลดได้ตามออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ไหม อ่า เออ อ่ะ เออ อืม อืม แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่เข้าใจว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วไหมที่มีการบอกว่าเอ้ยยูจะส่งข้อมูลการจ่ายเบี้ยประกันให้กับสรรพากรทราบเลยหรือเปล่าแล้วให้เราติ๊กในแบบบริษัทประกันต่างๆของเราอ่ะ
อืม
ทีเนี้ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะพี่ไม่เจอพี่ไม่รู้สึกว่าพี่เจอว่าแล้วไหนล่ะที่บอกว่ากรอกให้อัตโนมัติแต่ปีเนี้ย
อ่า
พอกดเข้าไปปุ๊บคือเด้งขึ้นมาเลยที่น้องมินใช้คำว่า My Tax Account เนาะใช่ไหม
ใช่เป็นระบบของสรรพากร
ใช่ ซึ่ง เออซึ่งพี่ก็แบบโอ้เป๊ะเป๊ะปังคือพอกดเข้าไปมันก็จะเหมือนมีข้อมูลทุกอย่างที่เป็นพวกเบี้ยพวกนี้รวมถึงเงินบริจาคด้วยซึ่งเงินบริจาคต้องบอกตามตรงว่าพี่อย่าลืมพี่ไม่รู้ว่าพี่บริจาคอะไรบ้าง
ใช่
เพราะว่าเราเดี๋ยวนี้มันมี e-donation เนอะที่เราไปวัดแล้วเราก็แบบปี๊ดอย่างเงี้ย
ใช่ ตีด
ซึ่งอันเนี้ย เขาอยู่ในระบบเรียบร้อยแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงที่บางเบี้ย ของพี่ของบริประกันบางกรมธรรม์ก็ไม่ได้ มีอยู่ใน My Tax Account แต่ว่าด้วยความที่พี่มั่นใจมากเพราะพี่มีตัวกระดาษ พี่ก็เลยกรอกเพิ่มไปเออ
อืม อ่า
ก็อยากให้เช็คด้วยไม่ได้หมายความว่าอุ๊ยเชื่อหมดเลยจริงๆแล้วเราอาจจะสูญเสียไปบางจำนวนนะคะอยากให้ดูให้ดีด้วย
ก็คือระบบช่วยเหลือเราระดับหนึ่งแต่ก็ต้องคอยเช็คยอดว่าตรงกับที่เราจ่ายไปจริงหรือเปล่า
อืม อืม โดยที่ไม่ได้มามโนนะจ๊ะแบบว่าอุ๊ยอยากจะลดหย่อนเยอะๆใส่ไปเลยเยอะๆไม่ใช่ก็อยากให้ดูข้อมูลจริงๆกระดงกระดาษอะไรหรือว่าการดาวน์โหลดที่
ใช่
น้องมินบอกเมื่อกี้ก็ดูเช็คให้ดีแล้วก็เวลาเบี้ยประกันอ่ะพี่ก็ จะต้องสังเกตไอ้ตัวดอกจันข้างล่างเนาะว่าเบี้ยประกันที่จ่ายอันเนี้ยมันอยู่ในเงื่อนไขของการงดเว้นภาษีหรือเปล่าอืม
ใช่ต้องดูด้วยแต่ส่วนใหญ่เขาจะแจกแจงมาให้ว่าอันไหนลดได้ลดไม่ได้
ใช่ไม่ใช่ว่าใส่หมดเออ ใช่ใช่ใช่บางทีก็สะเพร่าเลินเล่อเนาะเห็นตัวเลขคืออยากใส่เยอะก็ใส่ครบอะไรเงี้ยดูด้วยมันจะมีแบบหนึ่งดอกจันสองดอกจันสามดอกจันแล้วก็ดูว่าอันไหนมันลดได้ก็รวมไปเถอะก็คือซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยอืม
ใช่
แต่ว่าจะต้องขอเมาส์ว่าระบบเนี้ย พี่เอง เมื่อตอนยื่นแรกๆคือยื่นออนไลน์ตลอด แล้วก็ยื่นแรกๆอาจจะมีปัญหาว่า หลายวันแต่รอบเนี้ยต้องยอมรับว่ายื่นวันที่9วันที่11อะ ในระบบเขียนแล้วว่าแบบกำลังจะจ่ายคืนคือดิฉันตกใจมากแม่ทำไมเร็วขนาดนี้เออแต่จริงๆไม่ได้คืนที่11นะมันถัดๆไปอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
เออ เออ
เออรวดเร็วมากสุด <laughs> แต่ว่า ไม่ใช่สุดท้ายมาโดนแบบขอคืนนี้คือยังไงสวัสดีเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือเราต้องมั่นใจในข้อมูลของเราแล้วก็
ไม่ไม่ไม่
รีบยื่นถ้าอยากได้คืนก็รีบยื่นแต่ถ้าใครกลัวลืมก็รีบยื่นได้โดยที่เราสามารถยื่นแบบกระดาษเนี่ยได้ถึงวันเดิมก็คือ31มีนา2564
อืม
แต่ออนไลน์ยื่นได้ถึง30มิถุนา2564ซึ่งน้องจะไปยื่นวันที่30มิถุนา2564
อืม ก็คือออนไลน์ช้าสุดวันไหนยายผุษดีไปวันนั้น ถ้ากระ
ใช่
ดาษช้าสุดวันไหนขออีกทีกระดาษช้าสุดวันไหน
กระดาษช้าสุด31มีนา2564แล้วก็ออนไลน์ช้าสุด30มิถุนา2564
เออ เออทีนี้เออพี่มีคำถามหนึ่ง ใบทวี50อะ ที่เหมือนอย่างเราเป็นพนักงานเนาะเราก็จะมีใบว่าอุ้ยนายจ้างจ่ายคุณมาทั้งปีกี่บาทหักไว้แล้วกี่บาท
อ่ะ อ่ะ อืม
เออ พี่ก็คิดว่าเฮ้ยเราดูในระบบอื่นๆคือ HR ของทุกคนอาจจะมีระบบดูแลข้อมูลของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้ตัวเลขแล้วแหละ เราก็ถ้าอยากรีบได้คืนแบบพี่อะกรอกก่อนที่จะได้ใบทวี50ก็ได้ซึ่งอันนี้น้องมินมองว่ายังไงน้องมินว่าควรจะรอใบหรือว่าน้องมินคิดว่าโอ๊ยใจร้อนไปเลย ในมุมของน้องมิน
ถ้าเป็นตัวน้องน้องก็อยากให้รอใบเพราะว่าอย่างของเราอาจจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าแบบอย่างข้าราชการบางคนเนี่ยเขาจะมีแบบเงินตกเบิกใช่ไหม
อืม อืม อืม
คือเหมือนแบบเราไปดูในระบบอาจจะ
อ๋อ
ยอดหนึ่งแต่พอจ่ายจริงมันอาจจะเป็นยอดหนึ่งแล้วพอในใบสรุปทั้งปีก็อาจจะเป็นอีกยอดหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ อ่า ก็ ไม่ตรงอีก
ใช่ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นรอใบทวี50ให้ปลอดภัยหายห่วงดีกว่า
ใช่แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่รอเอกสารเพราะว่าถ้าเรายื่นไปแล้วเราขอคืนหรือว่าเราจ่ายเพิ่มเนี้ยแล้วถ้าทางสรรพากรเขาเรียกเอกสารอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ส่งเอกสารไปด้วยอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม อืม ก็จะยิ่งช้าไปอีกหรือเปล่า
ใช่มันก็จะยิ่งช้าไปอีกแล้วถ้าไม่ได้ทันกำหนดที่เขาให้ส่งเอกสารเนี่ยมันก็จะไม่ดีไง
เออ เริ่มใหม่เออ
ใช่เริ่มใหม่
ชีวิตก็จะยาก
ก็คือมีเอกสารอยู่ในมือก็จะดีที่สุด แม่ก็คือวอลแวร์อยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ถูกก็คือเรียกว่า เช็คให้ไม่เป็นไรแม่คือส่วนหนึ่งของรายการของเราซึ่งแต่ว่าปีที่ผ่านมาเราเคยคุยกันไปแล้วว่ามันมีส่วนของ S S F X ด้วยก็เป็นแค่ปีเดียวเนาะเออก็คือแค่ปีเดียวปีเนี้ยปี2564ก็คือไม่มีนะจ๊ะอยากจะซื้อก็ซื้อ
200,000 บาท ปีเดียว ไม่มี
SSF เออหรือว่าซื้อRMF ไปนะจ๊ะสำหรับปีนี้ก็
เก่งมากค่ะซิส
ถูกต้องก็ คำนวณกันให้ดี นะแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีก อืมค่าลดหย่อนอย่าลืมดูด้วย เช่นมีพี่น้อง แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ สูงวัยสูงอายุ อายุ60ขึ้นอย่าลืมแบ่งกันให้ดีว่าคุณพี่เอาของคุณแม่คุณฉันเอาของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยอย่าใช้ซ้ำกันซ้ำกันก็คือปิ๋วจ้ะก็จะไม่เข้าเงื่อนไข
ใช่ ใช่
อืม
น้องก็ไม่มีปัญหาเพราะน้องเป็นลูกคนเดียว
ก็ดูให้ดี ถูกมิ้นแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกสี่คนนี้ทำไง
เราต้องตกลงกันว่าเราจะให้ใคร
หรอคนที่สามสี่คือปิ๋วหรอ
เรา เราแบ่งแม่ไม่ได้นะสมมติว่าอ๋อ
ไม่ได้ โอ้ยตายแล้ว
ลดหย่อนแม่ได้ 30,000พ่อได้30,000อ๋อเอาไปคนละ15,000อย่างเงี้ยได้สี่คนอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้จ้ะอย่าจินตนาการล้ำเลิศก็คือเอาเป็นว่าถ้าเราเกิดโชคร้ายหน่อยเกิดเป็นลูกคนที่สามกับลูกคนที่สี่เราก็อาจจะขาดข้อนี้ไปเพราะว่าพี่คนที่หนึ่งกับคนที่สองนำสิทธิ์พ่อและแม่ไปใช้แล้ว
ใช่ ใช่แต่เรา
ก็ไม่เป็นไรนะ
สามารถเจรจาตาอวยกับพี่ได้ไงสมมติว่าเอ้ยปีนี้เราเงินได้เราเยอะมากโบนัสเราเพียบอย่างเงี้ยขอเถอะขอค่าลดหย่อนพ่อ
เออ ตาอวย เออ เออ ก็ ขอดิวเป็นปีๆไปเออ
ใช่ขอเป็นปีๆไปอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ ส่วนน้องมินก็ใช้ค่าลดหย่อนคุณพ่อได้นะคะซึ่งคุณพ่อตอนนี้ก็ได้อยู่กับเง็กเซียนฮ่องเต้ไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ อย่าลบหลู่พ่อฉัน
คุณพ่อได้อยู่กับเง็ก สักพักคือมิ้นท์ค่ะอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวคืนนี้ไปแน่
อ๋อเหรออ๋อโอเคคุณพ่ออยู่กับเง็กเซียนนะ
ใช่ ใช่
เออนั่นแหละก็ ต้องดูให้ดีด้วยข้อมูลคือบางอย่างมันไม่ได้เป็นเอกสารอะอย่างเช่นเรื่องเนี้ยว่าอ้าวสรุปฉันลดหย่อนพ่อหรือแม่วะและฉันกับพี่ชายฉันกับน้องชายฉันกับน้องสาวฉัน สรุปฉันอันนี้ก็คือต้องรีวิวตัวเองอย่างที่เราเคยบอกว่าให้รีวิวตัวเองอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็มีประโยชน์ในแม้กระทั่งของการยื่นภาษีเองอืม
อย่า
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ขบเหรอล่ะ
เออแล้วพงด 90น่ะพงด90ทำไมต้องสแลช91ด้วยต่างกันยังไง
อ๋อบุคคลธรรมดามันจะมีพงดสามแบบ ก็คือบุคคลธรรมดาพงด94
ค่ะ
94คือยื่นครึ่งปี แต่สิ้นปีเนี่ยจะมีสองอันก็คือพงด91กับพงด 90 91ก็คือ
อืม อืม อืม
มี40วงเล็บหนึ่งที่เป็นเงินเดือนอย่างเดียว มันจะ auto คิดให้เลยว่าเป็นพงด91แต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
มี เงินเดือนมีค่าคอมมีเงินปันผลมีขายของออนไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอื่นๆที่ไม่ใช่วงเล็บหนึ่งอย่างเดียวมันก็จะเป็น90เลย แค่นั้นเองแต่ถ้ายื่นออนไลน์เนี่ยเราไม่ต้องคิดว่าเราจะยื่น91
อ๋อ
90เวลาเรากรอกรายได้เนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ย
มันจะเป็นโดยอัตโนมัติ
ใช่ ใช่ว่าเรายื่น 91หรือ 90
อ๋อเขาก็เลยเขียนว่าพงด90/91ก็คือคลิก banner อันเนี้ยปุ่มเนี้ยเข้าเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปแยกให้
ถูกต้อง เนี่ยก็คือนางไม่รู้ว่านางออกกล้องอยู่
แม่ต้องหาของไปด้วยไม่เป็นไรแม่ดังแน่เชื่อหนู
ใช่
ดังแล้วพาเธอไปกิน
แม่ตรุษจีนแม่ตรุษจีนแม่ให้แต่เอียมินเปล่า
ไม่มี มีแต่มีนให้แม่
โอ้แม่ ว้าย
เพราะว่าเขา
คนสวย
นี่ทำงานแล้วไงก็จะไม่ได้รับ ไม่ได้รับ
ตายแล้วแม่โธ่ happy เนาะแม่เนาะวันนั้นหนูไปวัดเล่งเน่ยยี่แม่ไปมาป่ะ
ไป ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
คนเยอะมากแม่
ไม่ไปวันนั้นไป
คนเยอะมากวัดเล่งเน่ยยี่ใช่ ดีมาก
ทำไมวันนี้เด็ก
แล้วเราชง เดี๋ยวก่อนแม่ปีอะไรแม่ปีมะโรงปะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ปี
ฉล
ถ้ารู้
ู เขาก็ชง
อ๋อแม่ปีฉลูเออลืม
ก็ชง
ได้อ่ะ
เออใช
มาโรง
่ หนูปี
ก็ตรง
ชงร่วมชงร่วม
มะโรง
แต่ไม่ไอ้นั่น
ชง
เออ
ไม่ตรงแปะ
ไม่
อ่
เดี๋ยวดูให้
ตรงเป๊ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยววิ่งไปดูให้แล้วนะคะวิ่งไปดูเขาจะมีเป็นกระดาษของเขาในทุกๆแบบทุกปีเขาต้องไปหยิบมาเป็นกระดาษสีชมพูเดี๋ยวจะให้พี่ดูมันจะบอกเลยว่าพี่เกิดปีนี้ตอนปีเนี้ยพี่จะอายุเท่าไหร่
า รอ อ่า อ๋อ
แล้วพี่ชงไหม
อ่าที่มันอยู่ที่เป็นกระดานที่วัดใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเขียน
ไม่ no
มาลงใช่ไหม
นี่เป็นแบบนี้อ่ะปีนี้เป็นสีขาว
อ๋อ
ตรงนี้ไง
เอาเยี่ยมมากศาลเจ้าพ่อกวนอูนะแม่นะ
มีตรง
ใช่คือเขา
เอาแล้วงาน
เดี๋ยวไว้
จะบอกเราเลย
ประจำปีมีเมื่อไหร่มีไปยัง
เดี๋ยว
อย่าไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ให้ดูด้วยนะ
ปีน่ะปีมังกรปี
เดี๋ยวสิแม่
มา
นี่
จริงจัง
ลงใช่
เห็นไหม
มาลง
มาลง
ปีรุ่นไทยอะไรไม่มันไม่ใช่รุ่นอี
ใช่รุ่นอีนี่ไง34
ทับสี่อ่ะ
เออ
รอ
ก็ถ้า
หนู34 แล้ว
อ๋อตรงแปะเลย
ก็คือถ้าเกิด
อืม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 
ตามปีจีนพี่ก็จะอายุ34แล้ว
ใช่ซึ่งตามปีไทยก็คือแค่33ในปีนี้อื
ใช่ถูกต้อง
อืม
ม
พี่จะแก่ไปเพราะว่านับตอนอยู่ในครรภ์
แม่ทำไมเขาถึงนะ ทำไมเขาถึงนับ34หรอเขาคือนับตอนอยู่ในท้องด้วยเหรอ
ตอนอยู่ในท้องนับ1 ปีใช่
โอ้ตายละแล้วพี่แค่7 เดือนเองอะพี่ก็โดนแบบบวกไปตั้งห้าดิ
ใช่ โดนตีเลยโดนตีโดนตีเลย
เดี๋ยวไว้ถ้าไปมีเอามาให้
พี่โดนบวกพี่โดนบวกอายุฟรีไปห้าเลยเหรอเออ
ใช่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอามาให้เด็กได้ยินไหมมีน้ำใจด้วยอ่ะ
ถ้ามีไปอ่ะจะมาให้มีก็เอามาให้
ได้ เดี๋ยวหนูไปแวะจอดรถหน้าซอยแล้วหนูจะวิ่งไปเอาที่บ้านนะแม่นะ
อืมไม่เอาเดี๋ยวให้มิ้นเอาไปให้ก็ได้
<laughs>
แล้ววันนี้ทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
เอ็นดูฉันชอบ
นะ
เขาก็ตัวเล็กอยู่ทุกวัน
มันอยู่ไกลมันอยู่
หน้าตาเด็ก
อยู่แล้ว
ไกล
จังเลยวันนี้
หน้าตาเด็กวันนี้จะชมสวยหรือเปล่า
สวย
สวย
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้แม่บอก
ไม่ต้องกินข้าวแล้วอิ่มอิ่มอิ่มทิพย์หนึ่ง
อิ่มแล้ว
เอ
อืม
ออิ่มทิพย์
อ๋อไอ้รุ่นซาดับสี่เหรอ
บ่นอยู่รุ่นชาจับสี่เนี่ยยังอยู่กับปีเกิดอยู่
ฮะ อ๋อ นี่คือภาษาจีนเหรอ
อืม
ใช่ชาจับสี่ก็คือ 34
อ๋อ อ๋อซาจับ
มีพศไง
มีพศด้วยอ่ะใช่
สี่อ่า
1940
2531ไม่ใช่1940มันแก่ไป
เออ 2483ไม่ใช่
ไม่ใช่ 2483 1988
1988 1988
อ๋อเออว่ะข้างบนนี่ว่ะไม่ได้ดูข้างบนดูข้างล่าง
เออ เนี่ยฉันอยากมีชีวิตแบบแม่ เห็นไหม
อืม
สบาย เนาะแม่เนาะชิล
แล้ววันนี้
วันนี้ถ่ายทำไมถามด้วยเมื่อกี้คือไม่ได้ฟังเลยที่พูดไป
มีลูกสาวเลี้ยง วันนี้เราคุยกันเรื่องจ่ายภาษีแม่แม่เคยจ่ายภาษีไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่มีอะไรจะจ่าย
ไม่แม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเวลาไป
ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ซื้อของอ่ะ
ภาษีมูลค่าเพิ่มรู้จักไหม
อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
อ่า
แต่แม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
ไม่เป็นไร
แม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ่า แม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
<laughs> คืออะไร
พูดไม่ได้ เดี๋ยวรายการ
ไม่ได้
หาย
อ๋อตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวรายการซึมจะปกติมีคนฟัง10
ใช่
คน
10 คนตอนนี้จะไม่มีใครฟังเลย
เออ
ก็ยังวนเวียนอยู่กับฉัน
ไม่เป็นไรนะ
เนี่ยทุกคนก็จะ
อืม
โอ
ได้เห็นว่าวันๆดิฉันทำงานอยู่ที่บ้านก็จะมีคนมาวอแวกับดิฉันอย่างนี้ตลอดเวลา
้ตาย ใช่ นี่ได้
เขาจะตีดิฉันค่ะท่านผู้ชมเขาจะตีดิฉันออกรายการค่ะ โอ้
โถไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ มีอะไรจะพูด
โดน
วนทบทวนซ้ำสรุปไหม
นี่ คนนี้มีอะไรจะพูด
ทำไม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
แม่จะว่าไงแม่
ก็คือว่ายื่นภาษีปี2563ยื่นกระดาษ
เออย้ำอีกที
ได้ถึง31มีนา2564ยื่นออนไลน์ได้ถึง30มิถุนา2564เตรียมเอกสารใดๆให้ครบถ้วนแล้วก็รีบยื่นกันจะได้
อืม
รับภาษีคืนส่วนใครจ่ายก็
อ๋อลืมบอก
ชะลอไปได้
เขาจะชอบบอกว่าอย่าลืมลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเงินจะเข้าเร็วอ่า
ถูกต้อง แล้วตอนที่ยื่นเสร็จเขาจะมีให้ใส่
มันคงเป็นวิธีการจ่ายเงินที่เร็ว
เบอร์โทรศัพท์ถูกไหมเขาจะแจ้งมาทาง SMS ว่าได้คืนแล้ว
อืม ใช่ ถูก แต่ซึ่งไอ้ใส่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่ได้กรอกทุกครั้งนะพี่เข้าใจว่ามัน
ตอนนี้
default จากเหมือนปีที่แล้วเราเลือกไว้อะอย่างปีเนี้ยพี่ไม่ได้เลือกก็ส่ง SMS มา อืมเหมือนคงแบบ
หรอแต่ของน้องของเพื่อนน้องก็เห็นบอกว่ากรอกนะแต่
หรอต้องกดใหม่
อาจจะ แล้วแต่
อาจจะไม่รู้เออลองดูแต่ว่าก็มีความถูกต้องดีแหละไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นดูให้ละเอียดแค่นั้นเอง
ใช่
อืม
ข้อมูลครบถ้วนเอกสารครบถ้วนก็ไปยื่นได้เลย
ส่วนใครที่ เออ ก็เรียกได้ว่า ไหว้วานเพื่อนช่วยกันดูก็ได้นะถ้าใครแบบไม่ชำนาญอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ยากมากถ้าใครไม่ได้มีความลับว่าอุ๊ยเดี๋ยวมารู้เงินเดือนเราอะไรเงี้ยพี่ว่าก็ให้เพื่อนช่วยกรอกให้ก็ได้แบบเออมันไม่ได้ยากเกินไปช่วยกันอะไรเงี้ย
เขาเห็นเขาจะตกใจ
อืม ว่าแบบทำไมเพื่อนรวยขนาดนี้
ว่ามันน้อย ไม่ใช่ว่ามันน้อย อุ้ยเราอายุเท่ากันได้แค่นี้เหรอมึงอย่างเงี้ย
เอออะไรเงี้ยก็จะมองหน้าแล้วก็แบบอ่ะไปชานมไข่มุกเลี้ยงเออ
เออเลี้ยงด้วยยื่นให้ด้วยแถมเลี้ยงข้าวเราด้วย
ปลอบใจปลอบใจ เออเหมือนแบบปลอบใจอ่ะอ๋อไหนๆก็ได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ยอ๋อไม่เป็นไรนะ อืม เห็นไหม ปีชงเกี่ยวอะไรก่อน อืม ไม่รู้
ท้ายสุดสุดท้ายเชิญชวนไหม
เราก็โยงไปได้ทุกเรื่อง
เชิญชวนทุกคนไปเผื่อเข้า
อ่ะ เชิญชวนว่า
Clubhouse
เผื่อเข้า Clubhouse แล้วเจอเรา
เจอเราคาดหวังว่าเดี๋ยวเราจะเปิดกลุ่มแต่เราจะเป็นกลุ่มปลิดก่อนกลุ่มปลิดคืออะไร
อืม
<laughs> กลุ่มปลิด
ปริด กูปริดทิ้ง
กลุ่ม
ก็คือกูปริดทิ้งนั่นเองอ๋อกูปริดที่มีสองคน
ปลิด ใช่โดยที่จะมีคนฟังอยู่2คนก็คือพี่และหนู ถ้าใครอยากให้เปิดเป็น Public ให้พิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า
ใช่ฟังกันเอง ใช่
Clubhouse 1
Clubhouse หนึ่งชื่อรายการเราบอกแล้วว่านานาหยิบตังผู้ฟังหยิบยงนะฮะ
เราขายของไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อว่ามีใครจะสนใจเข้ามา
ไม่เอาเราไม่ว่าผู้ฟังเอาเป็นนานาหยิบตังเปะปังอลังวังเวอร์
The Dress นะคะก็เชิญชวนกันไว้ตรงนี้ยังไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่แต่เปิดแน่ๆ
กระเทยจัด เออนั่นแหละก็ใครหลงเข้าไปตอนนี้มันเด้งขึ้นมาพอดีก็กดเข้าไปฟังทักทายพวกเราได้เราจะกดให้ท่านขึ้นมาเป็น speaker ส่วนเราจะลงไปเป็น audience แทน
ใช่ แล้วเราจะให้คนที่เรารู้จักเป็น
สร้างเวที
moderator แทนเรา
ใช่ใช่เราจะเป็นแค่แบบผู้ควบคุมรายการเท่านั้น
ใช่ได้ยินเสียงตบมืออะไรไหมคะ
อ้าวอย่าลืมยื่นภาษีอย่าลืมยื่นภาษีได้ยิน
ตบมือนะคะเสียงแม่ตบมือเรียกกินข้าวนะคะ
เรียกกินข้าวแม่เรียกนกพิราบหรือเรียกหนูอ่ะ
ตบมือเรียกหมาแหละ
เอาเลย
มีอยู่ในห้องหนึ่งตัวนะคะ
เออเออ ได้
bye bye ท่านผู้ชมหน่อย
บายบาย
บายบายแม่บายบายท่านผู้ชม
ต้องหน้าเข้ามาด้วย
จ้า
บอกว่าอย่าลืมยื่นภาษีนะคะทุกคน พูดสิ
อ่ะแม่พูดอย่าลืมยื่นภาษีอ่ะ
ไม่ อะไรวะ
ฉันชอบแม่จังเลยโอเคจ้ะไงก็เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้เราก็ทำเวลาได้ดีไหมวะไม่รู้โอเค บ๊ายบายอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะแม่ลูก สวัสดีค่ะ
น้องเดินรอบบ้านให้ครบ 7,509
โหดมากพี่เดินในหมู่บ้านตั้งนานยังได้ไม่ถึง7,509เลยมิ้นเดินในบ้านอ่ะโอเคโอเค see you ค่ะไม่ต้องตัดนะพี่ชอบ
บายค่ะเซส
บ๊ายบาย